ตะวันออกกลางไม่ได้มีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญในเชิงพลังงานอีกต่อไป แต่มันจะเป็นยุทธศาสตร์เชิงพลังงานในมุมของ ราคาน้ำมันต่อคนอื่น ต่อจีน ต่อรัสเซีย ต่อตะวันออกกลาง แต่ไม่ใช่ต่อสหรัฐเป็นหลัก
อืม
อันนี้ต้องเข้าใจข้อนี้ก่อนนะครับ ซึ่งบริบทพวกนี้มันสำคัญมาก มันเปลี่ยนหมด ประการที่สามคือแล้วทำให้มันเกิดความวุ่นวายในตะวันออกกลางทำไม เช่นฮามาส เช่นส่งเสริมอิสราเอลใช่ไหมฮะ เช่นเนี่ยวันนี้เรามาคุยถึงอิสราเอลกับอิหร่านอีกละอีกคู่ต่อไปละ เพราะอะไร
อืม
ก็เพราะว่าถ้าตะวันออกกลาง สงบสุข
อืม
อันแรกเลยนะครับ น้ำมันก็จะไม่ค่อยขึ้นละ ก็จะลงมากกว่าขึ้น อันนี้ก็ไม่ดีกับสหรัฐถูกไหม ประการที่สอง ถ้าสงบสุขก็ขายอาวุธไม่ได้
อืม
อันนี้ชัดที่สุดเลย ถามว่าอาวุธขายให้ใครตอนนี้
อืม
ก็ส่งไปที่อิสราเอลนี่ครับ
อืม
ส่งไปซาอุนี่ที่เขาบินไปขายเนี่ยฮะ ส่งไป ยู เอ อี ถามว่าถ้าวันนี้สงบสุขซาซาอุ ยู เอ อี กาตาร์จะซื้ออาวุธไหมครับ
ค่ะ
ไม่ซื้อหรอกครับ จะซื้อทำไมฮะ ถูกไหมครับ
อืม
อ่ะ ก็ต้องหาคู่ชก พูดภาษาง่ายๆนะครับ คู่ชกที่ทำให้คนคนรวยกลัว
อืม
คนรวยคือใครครับ ซาอุ กาตาร์ ยู เอ อี คือพวกนี้รวยฮะ รวยน้ำมัน รวยแก๊ส แต่
อืม
ไม่มีกำลังไม่มีกองทัพ อันนี้เข้าใจใช่ไหมฮะ ก็เลยต้องซื้ออาวุธไง
ค่ะ
อ่าเห็นไหมเข้าใจต่างละเพราะฉะนั้นถ้าเราถามว่าทำสหรัฐทำให้มันวุ่นวายทำไม
อา
โอ้โห มันชัดอยู่แล้วครับว่า พลังงานก็ก็เป็นของเขา เขาก็ดันขึ้น เขาจะกำหนดยังไงก็ได้